อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้มพาแวบเข้าสวนก่อนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาเก็บ มะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงที่สวนป้าส้มเองนะคะ ปลูกเองกินเองค่ะ ปลูกผักกินเองอยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะเพื่อนๆป้าส้มมีพื้นที่จำกัดแต่ป้าส้มปลูกข้างต้นมะม่วงนะคะ มะเขือพวงป้าส้มต้นใหญ่มากเห็นไหมแซมกับต้นมะม่วงขึ้นไปค่ะ แล้วก็ดกมากด้วยนะคะ นู่นเดี๋ยวป้าส้มจะปีนขึ้นไปเก็บข้างบนหลังคานู่นนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาปีนต้นมะเขือพวงช่วยป้าส้มเก็บนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ
เก็บเสร็จได้เยอะมากค่ะเพื่อนๆป้าส้มจะเป็นต้องเก็บหมดเพราะว่ามันจะแก่บนต้นนะคะ อันนี้ได้ประมาณเกือบ1 กิโลนะคะเพื่อนๆหนัก ลูกใหญ่แล้วก็งามด้วยค่ะอ่อนๆนะคะมะเขือพวงใหม่ๆนะ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูป้าส้มจะทำเมนูอะไรดีเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เข้าครัวกับป้าส้มก็จะพามาทำ <coughs> ขออภัยค่ะ พามาทำเมนูง่ายๆนะคะ ในสวนป้าส้มเองค่ะประหยัดประหยัด นี่ มะเขือพวงนะคะอ๋อตกไปแล้ว <laughs> ตกไปใส่งานแล้ว ลีลาเยอะนะคะลีลาวดี ป้าส้ม ห้วย ลิ้นพันกันโอเคค่ะเพื่อนๆมาต่อ ป้าส้มจะพาเพื่อนๆมาทำ ตำมะเขือพวงนะคะหรือว่าเอามาทำซุป ตะแคงนะคะภาษาอีสานนะคะ แต่ภาษาเหนือก็คือตำมะเขือพวงนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะแต่ไม่รู้ทางอีสานจะกินไหมเนาะแต่ทางเหนือนะแถวเชียงใหม่แถวดอยเต่าจะทำกินบ่อยนะคะ มันเป็น อาหารเพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆโอเคพร่ำมายาวแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเครื่องปรุงมีอะไรมั่งมีมะเขือพวงค่ะจากสวนป้าส้มนะคะ มีงาค่ะ มีพริกหนุ่มนะคะพริกหนุ่มซื้อมาจากอุทัยนะคะมีใบแมงลักค่ะ แล้วก็มีใบขิงนะคะ ผักชีค่ะกระเทียมหอมนะคะผงปรุงรสค่ะผงนัวนิดหน่อยนะคะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ
เมื่อกี้ลืมบอกไปเราจะใส่ไข่ต้มด้วยนะคะ จะกินกับไข่ต้มค่ะ นะคะ
ต้องต้มไข่ให้แข็งนะคะ ต้มแบบให้แข็งไม่ใช่ต้มแบบนี้นะคะต้อง
เราจะคั่วงาให้หอมนะคะ คั่วไฟอ่อนค่ะ พองาเริ่มเหลืองเราก็จะพักไว้นะคะ อร่อยค่ะ เมนูนี้นะ ตอนนี้ ก็จะทำการคั่วมะเขือพวงให้สุกนะคะเพื่อนๆ คั่วไฟอ่อนให้เขาสุกค่ะ อร่อยนะคะ เมนูนี้ ตอนนี้มะเขือพวงเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการคั่วหอม กระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ให้สุกหอมค่ะ ต้องคั่วให้สุกนะคะ เราจะเอาน้ำปลาร้าไปต้มนะคะ แล้วก็ใส่รสดีลงไปนิดหน่อยครึ่งเดียวพอ แล้วก็ใส่น้ำเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งมันจะเค็มเกินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้ม ตอนนี้เครื่องปรุงเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตำหอมกระเทียมที่เราคั่วไว้กับพริก ก่อนนะคะ เดี๋ยวตำหอมกระเทียมก่อนให้ละเอียดป้าใส่ให้หน่อย พริกจะเพิ่งใส่ค่ะ ตำมันจะไม่ละเอียด นี่มะเขือพวงเราตำแหลกแล้วนะคะ ทีนี้จะทำการปรุงรสค่ะนะคะ จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะ โอเคป้าใส่ดีกว่า ป้าเอาน้ำปลาร้าไปใส่ น้ำปลาร้าที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งก่อนนะ โอเคใส่ผงนัวลงไปนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เราจะปรุงก่อนคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ผักหอมลงไปนะคะ เพื่อนๆ จะมีใบขิง อันนี้ไว้ใส่ทีหลังนะคะ ใบขิงหอมแดงแล้วก็ ต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย เคล้าแล้วก็ใส่งาลงไปเลยค่ะป้า เราจะใส่งาคั่วลงไปนะคะ มันจะอร่อยอยู่ที่งาคั่วค่ะ จะเคล้าทุกอย่างเข้ากัน เพราะว่าป้าส้มปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ อร่อยแล้วค่ะ พอเคล้าหอมเคล้าอะไรก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนป้าส้มจัดจานนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้ตำมะเขือพวงของป้าส้มก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆค่ะ ปลูกผักกินเอง เก็บผักในสวนนี้แหละค่ะเพื่อนๆมาทำอาหารนะคะ แต่อร่อยค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เราจะกินแหนมไข่ต้มแล้วก็เป็นพวกผักหอมค่ะ รสชาติคล้ายๆซุปมะเขือแต่จะอร่อยกว่าตรงที่เรามีงาใส่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ